ก่อนอื่นเลยกล่าวสวัสดีทักทาย FC บาสเกตบอลของไผ่ทรีพ้อยต์หน้าช่องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ นิดเดียวครับเมื่อวานนี้นะครับผลงานหน้าช่อง 3 คู่ที่ให้ไป หลุดตัวสุดท้าย ซานอันโตนิโอสเปอร์ดีแต่เกมนี้แพ้ฟินิกซ์ซันไปแบบน่าเหลือเชื่อ 130-118 ไม่งั้นสเต็ป 3 หน้าช่องแบบจุกๆแบบเต็มๆกันไปเลยแต่นะครับตัวเน้นของเรายังทำงานกันอีกเหมือนเดิมครับสำหรับทางด้านโอกามาทันเดอร์ซิตี้ได้เชลกิลอเล็กซานเดอร์ครับซัด30 คะแนนพาทีมเอาชนะไปได้แบบสบายมือไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายอะไรอีกหนึ่งคู่ครับบาสฟอร์มดี ถูกมองว่าแรปเตอร์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ารอบ Play in Play Off แต่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้แรปเตอร์ครับทำผลงานได้ดีเกินคาดเลยนะครับก็เอาชนะเมมฟิสกริซลี่ที่ไม่มีจามอแรนไปได้ก็ขอแสดงความยินดีกับใครที่ตามด้วยครับมา2หลุดไป1สำหรับวันนี้ครับไผ่ทรีพ้อยต์ก็จะพยายาม ทำให้ มันแตกใช้ได้ครับ3คู่หน้าช่องที่จะเอามาเสิร์ฟให้ในวันนี้สำหรับใครที่ฟังแล้วคิดว่ามันใช่ กับในสิ่งที่ผมพูดออกไปก็ให้ทุกท่านนะครับใส่ตามไว้เลยฟังแล้วย้อนแย้งก็สวนได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกอะไรทั้งนั้นและสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มบาสเกตบอลอยู่นะเวลานี้ว่างๆนะครับก็มาลุ้นบาสเกาหลีลุ้นบาสออสเตรเลียไปด้วยกันง่ายๆช่องทางทางเข้าอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็จะลงช่องทางไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆในแต่ละวันลองเปิดใจเข้ามาสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่และที่สำคัญเรื่องราวของการเงินมั่นคงปลอดภัย 100% ผมมีหน้าตาผมมีไลน์ตามได้ไม่มีหนีหายไปไหนอยากให้ทุกคนครับเชื่อใจในครอบครัว 91 ของผม3คู่เลยนะครับที่คิดว่ามันจะทำผลงานได้ดีคู่แรกมาที่สนามโตโยต้าเซ็นเตอร์ฮูสตันร็อกเก็ตเปิดบ้านเจอทีมเดอะลาสแมเวอริก หลังจากที่ออกสตาร์ท2เกมแรกของฮูสตันร็อกเก็ตก็พ่ายแพ้ไปทั้ง2เกมไม่ว่าจะเป็นการแพ้เต็ง1อย่าง OKC และพลิกล็อกแพ้ดีทรอยต์พิสตัน2เกมที่ผ่านมาแพ้ไป แต่หลังจากนั้นครับ3เกมล่าสุดเนี่ยก็สามารถค่อยๆทำคะแนนค่อยๆทำแต้มขึ้นมาได้ครับชนะมาแล้ว3เกมติดชนะเน็ตชนะ เซลติกแล้วก็ชนะโตรอนโตแรปเตอร์ครับวันนี้เจอเดอะลาสแมเวอริกดูแล้วไม่ใช่งานยากแต่อย่างใดเลยเพราะว่าทางด้านเดอะลาสแมเวอริกเองขาดตัวผู้เล่นสำคัญอย่างแอนโทนีเดวิดไคเนวิ่งอยู่ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยต้องพึ่งครับดิอัลเจเล่ลอสเซลถ้าวันไหนมันแม่นมันมาเนี่ยโอกาสสู้ได้สนุกมีก็เหมือนเกมที่แล้วเจอกับดีทรอยต์พิสตันสู้กันถึงช่วงนาทีท้ายเลยก่อนที่จะมาแพ้แบบแพ้กระจุยกระจายครับในช่วงท้ายเกม ผมมองว่าวันนี้ครับในตลอด4 ควอเตอร์เองการยืนระยะของเดอะลาสแมเวอริกเองเนี่ยดูคาดหวังอะไรไม่ได้ เชื่อว่าวันนี้เควินดูแรนต์เอาเวลาส่วนกุลเทนไถเข้าไปข้างในเชื่อว่า จะเอาชนะ เดอะดัลลัสแมฟเวริกได้มากกว่า 13 คะแนน ตัวเล่นตัวแรกให้มองที่ด้านฮูสตันล็อกเก็ตได้เลยครับ มาต่อคู่ที่ 2 มากันที่พอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์ที่นัดล่าสุดครับหักปากกาเซียนเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตมาได้ และมีแมตช์ที่น่าประทับใจในการเอาชนะโกลเด้นได้ด้วย วันนี้มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือน LA Lakers ที่จะแข่งขันแบบ 2 เกมติด ก็ต้องมาดูกันว่า JJ Redick เฮดโค้ชของเลเกอร์เองเนี่ยจะยังใช้ผู้เล่นชุดที่ลงสนามในเช้าวันนี้หรือเปล่า ลูกาดอนชิตเมื่อเช้านี้ก็พาทีมเอาชนะไปได้ ทั้งสองทีมแข่งมาแล้ว 6 เกมเท่ากัน ชนะ 4 แพ้ 2 มาเหมือนกันเลย วันนี้เลทเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างพอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์เป็นต่อ LA Lakers อยู่ 3 แต้มกับ 3.5 ตรงนี้ไผ่ทรีพ้อยต์ได้มีโอกาสดูเลเกอร์เล่นก็ดี ดูทางด้านพอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์เล่นก็ดี เชื่อว่าวันนี้ครับถ้า พอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์เองเนี่ยผิดพลาด turnover น้อยหน่อย จะเอาชนะ LA Lakers ได้ พอร์ตแลนด์เล่นกันเป็นทีมส่วนเลเกอร์เล่นบาสชายเดี่ยว ก็เชื่อว่าวันนี้ครับบาสทีมจะเอาชนะบาสชายเดี่ยวได้ 3 แต้มที่เปิดมาวันนี้ไปที่พอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์ได้เลยครับ ไปปิดฉากปิดท้ายคู่เดนเวอร์นักเก็ตวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านซาคราเมนโตคิงซาคราเมนโตคิงครับนัดล่าสุดก็ big surprise ในการบุกไปเอาชนะมิลวอกกี้บัคมาได้ครับ 135-133 ส่วนทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตเองครับอย่างที่บอกไปครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับทางด้านพอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์มา วันนี้กระแสอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไก่นักเก็ตต่อ 12.5 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงใช้ได้เช่นกัน แต่คู่นี้นะครับไผ่ทรีพ้อยต์มองว่าทั้งคู่มีเกมรุกที่ดีกันทั้งคู่ แต่ละทีมครับมีผู้เล่นที่สามารถทำแต้มได้ถึง 35 40 แต้มได้ด้วยซ้ำไป 236.5 ที่เปิดมาวันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าทั้งคู่นะครับจะผลิตสกอร์รวมกันได้มากกว่า 237 แต้มโคตรมั่นใจเลยว่านักเก็ตกับซาคราเมนโตคิงจะมีแต้มให้เราเห็นกันเยอะแยะมากมาย ใครเป็นคอบาสสายสูงคู่นี้เน้นๆหนักๆได้เลยครับ มาวันนี้ 3 คู่ที่คิดว่าจะทำผลงานได้ดีจะประสบความสำเร็จกับใครที่ตามผมได้ในเช้าวันนี้ครับ คู่แรกครับ ต่อยาวๆ ยาวไป ยาวไปฮูสตันล็อกเก็ตจรวด เครื่องนี้จะบินออกนอกอวกาศ คู่ที่ 2 ให้ต่อเช่นกันชอบเกมในบ้าน ชอบการเล่นเป็นทีมของพอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์จะเอาชนะ LA Lakers ที่แข่งแบบ 2 เกมติดได้ กว่าจะชนะไมอามี่ฮีทได้ก็เลือดตาแทบกระเด็นครับ ก่อนที่จะมาขาดในช่วงท้ายเกม และคู่สุดท้ายมองบนๆ ยาวๆไปเลย สกอร์สูงทางด้านไก่นักเก็ตกับซาคราเมนโตคิงจะทำแต้มรวมกันได้มากกว่า 237 แต้มขึ้นไปอย่างแน่นอน ชื่นชอบคลิปนี้ง่ายๆเลยครับ ฝากกดหัวใจฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกัน ไม่ยากครับ แค่กดเฉยๆครับ เอานิ้วชี้เนี่ย จิ้มลงไปที่หัวใจจิ้มลงไปที่คำว่าไลค์แค่นั้นเองครับ ใครฟังแล้วยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งไปด้วยแล้วกัน ใครที่ตามผมในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ